เด้ อาบน้ำแล้ว ผมเพิ่นเริ่มยาว เพิ่นก็จะได้ทรงอันแบบคุณนายสมัยเก่าเนาะ <laughs> ขนมหมกยกโยก บ่ละ อาบน้ำแล้วแล้ว เสื้อตัวนี้ใส่ย้อมผมพี่น้อง <laughs> ใส่ย้อมผมสีนี่แหละ เปื้อนไปหมด ผัดซักผัดออก มันออกย้อนสบู่ สบู่อัศจรรย์ของจีนแหม ลองเบิ่งผัดออกอีหลี มันเปื้อนสีเปื้อนหยังกะซ่าง แต่ว่าสิบ่ตกสีเสื้อผ้านะ มันสิเอาแต่เฉพาะของที่มันเปื้อนอยู่ในเสื้อผ้าเฮาออก สีย้อมผมมื้อนั้นเต็มไปหมด ผู้ใดเบิ่งคลิปนี่สิเห็น เกลี้ยง ไม่ได้ใส่เบิ่ง สบู่ตัวนี้พี่น้องก็เลยเก็บไว้อันนึง มีสองก้อน สั่งมา บัดนี้ก็สิเก็บไว้อันนึง สิเอาไปเมืองไทย เอาไปให้บีบี เวลาเสื้อผ้ามันเปื้อน ซักบ่ออก แต่ว่ามันซักแล้วมันบ่อันนั้นเด้ค่ะ สีเดิมของผ้าบ่หายเด้ แต่มันสิเอาเฉพาะโตที่มันเปื้อน เหลือกางเกงพ่อใหญ่ เดี๋ยวมีกางเกงยีนพ่อใหญ่ที่มื้อนั้นไปเจาะเลือด แล้วหมอเขาเฮ็ดเลือดเหี่ยใส่กางเกงยีนลาว แล้วเขาให้น้ำยาจากโรงพยาบาลมาสองถุงเนาะ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปมื้อนั้น ยังบ่ได้ซัก เดี๋ยวแม่น้อยสิลองเอาตัวนี้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนั้นย้อมสีผม แล้วบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งตอนซักผ้าเนาะ เอามาแล้วก็สิเอาวางไว้ เดี๋ยวสิลืม ของสิเอาไปเมืองไทยต้องวางไว้นี่ ไปวางไว้หม่องหั้นหม่องนี้ก็บ่เห็นอีก หลง ได้ห้าลืม 20 ยาแม่น้อยก็หมดไปหลายหลายแพ็คแหละ แต่ว่าแม่น้อยบ่ทันได้อันแพ็คลง เพราะว่าสิ้นเดือนนี้แม่น้อยต้องไปพบหมอเนาะ เพื่อหมอเขาเปลี่ยนยาให้ใหม่นะคะ ก็เลยยังบ่ทันได้แพ็ค กินแพ็ค กินล็อกนี่ให้มันหมด ซุมมันสุดท้ายนี่ให้มันหมด เพราะว่า แต่ว่าถ้าเขาเปลี่ยนยาให้ใหม่นี่ ยาซึมเศร้าแม่น้อยไปเบิกมาใหม่ แล้วก็ยาซึมเศร้าไปเบิกมาใหม่นี่หลายเด้ หลายเด้ แล้วก็หมดหลายเด้ ค่ายา คันสิบ่ได้ ถ้าเฮาคิดในราคาเต็มเนาะ คันเฮาบ่ได้คิดในราคาอันส่วนลดน่ะ มันแพงอยู่ บางกระปุกก็ยังบ่ทันได้เปิด แต่ถ้าเบิ่ง ตอนนี้นะ ได้ฮอร์โมนตัวใหม่มา กินแล้วมันบวม พี่น้อง กินแล้วมันหิวแต่น้ำ ตอนนี้นะ ยาใหม่ที่กินอยู่ตอนนี้มีฮอร์โมนเนาะ ฮอร์โมนตัวใหม่ เพราะว่าตัวเก่ายี่ห้อเก่ามันบ่มีแล้วนะคะ ยี่ห้อเก่าที่แม่น้อยกินมันบ่มีแล้ว เขาเซาผลิตแล้ว เขาก็เลยเปลี่ยนยี่ห้อใหม่ให้มากิน นี่คือฮอร์โมนใหม่ที่แม่น้อยกิน กินยังบ่หมดแผงค่ะ น่าจะได้ประมาณ 3 อาทิตย์ค่ะ อยู่ในนี้มันเหลืออยู่ 8 เม็ด กินมื้อนี้ก็เท่ากับ 3 อาทิตย์เนาะที่กิน บวม เสื้อผ้าก็ใส่ส่ำเก่าอยู่เด้ แต่ว่าบวม น้ำนะพี่น้อง เว้าซื่อๆเด้อ สามสี่กระป๋อง เดี๋ยวนี้นะกระป๋องเปล่าอยู่อันข้างเตียงอะเต็มหนึ่ง ยามกลางคืนนี่ป๊าดกินน้ำ ยามเว็นก็กิน กินหลาย อันแก้วเยติแม่น้อยนะ แก้วหนึ่งน่ะ กินบ่อิ่มในตอนหนึ่ง เทื่อหนึ่งน่ะ หมด บ่อิ่ม แต่ว่าก็ยังบ่ถามหมอดอก เพราะคิดว่ามันสิต้องเป็นกับการปรับยาอยู่ มันสิมีฮอร์โมนเนาะ ฮอร์โมนมาใหม่ที่แม่น้อยกิน แล้วก็สิมีโตอันรักษามือสั่นค่ะ ตัวนี้รักษามือสั่นนะคะ ที่แม่น้อยว่าแม่น้อยมือสั่นเนาะ ส่วนตัวยานอนหลับนะ เฮาจะกินไปได้ 3 เม็ดนี่ บ่ได้โกหกนี่ เบิ่งเลยนี่ เพิ่งเจาะกินได้ 3 เม็ด เม็ดหนึ่งก็คุ้มว่าซั่นนี่ นอนได้หลายมื้อเลยนะ เป็นนำสองยานี่ค่ะ มันเป็นตัวใหม่ทั้งหมด บวม บวมน้ำเลยแหละ ว่าสิมาสก์หน้า ทองคำจักหน่อย มื้อฮื้อก็สิไปกินข้าวนอกร้าน <laughs> กินข้าวนอกบ้าน ลูกสาวลูกชายพ่อใหญ่พาไปเลี้ยงข้าว พาพ่อกับแม่ไปเปิดหูเปิดตา เขาจองร้านอาหารให้แล้ว ก็เลยได้สีผมใหม่แล้ว พ่อใหญ่มื้อนี้ก็ตัดผมให้แล้วนะคะ เวลาเฮาสิไปไสจั่งใด บ่แม่นว่าแล่นมาเฮ็ดค่ะ ถ้าสมมุติว่าผมเฮามันดูดีอยู่แล้ว ก็บ่ต้องเฮ็ด พอดีผมพ่อใหญ่ก็ยาวเนาะ ผมแม่น้อยก็อยากเปลี่ยนสีผมแหน่ จากที่ว่าเป็นสีเหลืองม่วง ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำตาล แล้วก็ตรงไฮไลท์ก็จะเป็น ที่แรกซื้อสีม่วงพี่น้อง มันเสือกออกสีนี้ ก็เลย ที่จริงอยากได้สีนี้ แต่คิดว่ามันเป็นสีม่วง เข้าใจบ่ ก็เลยสิไปซื้อสีม่วง ไปเบิ่งรูป เออ สีนี้แหละกูอยากได้ ม่วงเพิ่นว่า บ่ได้อ่านเด้ เอามาเฮ็ดละ โอ้ย ถืกใจพอดี พอดีถืกกับสีอยากได้ ถ้าแม่นเอาม่วงอีหลีมาจักสิเป็นจั่งใดอีก <laughs> เออ มื้อนี้ก็ของมาอีกเนาะ อุ้ย ของมาแล้วก็จดหมายก็มาค่ะ จดหมายพบโรคจิตนะคะ <laughs> พบโรคจิต จดหมายพบกับจิตแพทย์มาแล้วค่ะ แม่น้อยสิได้พบกับจิตแพทย์วันที่ 28 กุมภา วันที่ 1 มีนา แม่น้อยสิต้องไปพบกับหมอที่สรุปผลเจาะเลือด หาค่าไทรอยด์กับฮอร์โมนของไทรอยด์เนาะ แล้วก็สรุปผลที่แม่น้อยกินยามือสั่นกับฮอร์โมนที่เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ยานอนหลับนำ แล้วหมอเขาจะประมวลผลจากหมอทุกอย่าง รวมทั้งหมอจิตแพทย์ แล้วเขาก็สิสรุปผลมาว่า สิเปลี่ยนยาให้แม่น้อยทั้งเซตบ่ ยาซึมเศร้า หรือสิเพิ่มตัวยาขึ้น ก็เลยยังบ่ได้จัดใส่แพ็ค ช่วงนี้พ่อใหญ่กับแม่น้อยเนี่ยสลับกันเข้าโรงพยาบาล แต่ทุกอาทิตย์เราไป ทุกอาทิตย์เราไปหาหมอทุกอาทิตย์ เพียงแต่สลับกัน ลางเทื่อก็แม่น้อยไป พ่อใหญ่ก็ไป แต่ว่าดีแต่ว่าคิวมันบ่ตรงมื้อกันนะคะ โชคดีตรงนี้ ตอนนี้หมอโรคจิตก็มาแล้วเนาะ หมอจิตแพทย์ก็มาแล้ว เหลือไอ้ตุ่มใต้ตา ถามว่า อันนั้นสรุปให้พี่น้องฟังเทื่อนึงเนาะ สำหรับยานอนหลับนี่มันใช้ได้ดีจริง กินเทื่อนึงน่ะคุ้มไปหลายมื้อค่ะ คือกินเม็ดหนึ่งนี่ก็คือ อยากนอนตอนใดหลับตาลงก็หลับได้เลยพี่น้อง แต่มันบ่แม่นกินตื่นขึ้นมาแล้วง่วงสะโลสะเดบ่ได้ค่ะ มันบ่ได้เป็น มันบ่กุมแบบนั้น แต่เพียงแต่ว่าหลับตาลงในอัน เอนหัวลงในหมอนแล้วคิดว่าอยากนอน อยากพักผ่อนจั่งซี้ ปล่อยจิตใจ เปิดหนังผีไว้แล้วก็ไปเลย ไปได้เลยจั่งซี้นะ มันควบคุมได้หลายมื้อ แล้วมันก็มีผลดีตรงที่ว่าเฮาได้นอน เฮาได้พักผ่อนเต็มที่ ตื่นมาเฮาก็รู้สึกว่ามีเสียงหัวเราะ หน้าตาสดใสขึ้นนะคะ ดีขึ้นกว่าเก่าหลายเติบ อันนี้ก็ซื้อนาฬิกา เอาให้อันปังปอน มอบให้กับผู้ที่เขาดูแลนั่นแหละ ให้ปังปอนตอบแทนเขา ก็เป็นแบรนด์เหมือนเดิมแหละ ยี่ห้อเดียวกันกับที่ซื้อให้ผู้ชายเนาะ คลิปก่อนแม่น้อยก็ออกไปแล้ว ยี่ห้อเดียวกัน มีช็อปขายอยู่ในเมืองใกล้ๆ ตัวนี้ดีค่ะพี่น้อง ตัวนี้เป็นของผู้หญิงเนาะ ตัวนี้ดี เขาเจ้ามีอันเข็มปรับระดับสายมาให้พร้อม อันนี้ก็คือถือว่าครบแล้ว เพราะว่าของผู้ชายสาม ของผู้หญิงสอง ของผู้ชายสาม ของผู้หญิงสอง ครบแล้วสำหรับของฝากที่จะให้ปังปอนมอบให้คนนั้นคนนี้ ของผู้หญิงน่ะสิบ่ได้ปรับแฮงดอก บ่ได้ปรับหลายดอกนะ แม่น้อยเบิ่ง มันเปิดบ่ได้ เขาติดไว้บ่ เออ เขาติดไว้ เขาไว้เฮาเปิด แม่น้อยซื้อมาสองเรือนของผู้หญิงน่ะ ของผู้ชายสาม เสร็จแล้ว ใส่ในถุงดำไปแล้ว ใส่ถุงขยะไปแล้ว เดี๋ยวสิหาวิธีแพ็คบัดนี้ นาฬิกาหลายแฮง เจ็ดแปดเรือน ยังสั่งมาอีกอยู่ สำหรับลูกหลานแม่น้อยนำ ยังสั่ง ยังมาบ่ทันได้ครบก็มีค่ะ เพราะว่าสั่งของอะ เฮาต้องรอของมาก่อน เฮาเบิ่งของก่อนว่า เออ คุณภาพโอเค เฮาจั่งสิได้สั่งอีกจั่งซี้นะ แต่ว่าสั่งคนละแบบ คนละรุ่น อันนี้แม่น้อยสั่งสีเดียวกันเลย สีเหมือนกัน แบบเดียวกัน สีเหมือนกัน สองคนใส่คือกันไปเลย บ่ต้องแยก หลงก็คือของเจ้าของข่อย บ่ซั้นก็หลงก็สิต่างกันแค่ เขาเอิ้นหยัง ต่างกันแค่อัน ขนาดแขนเนาะ ขนาดแขนจั่งใดก็บ่คือ บ่ท่อกันดอก แต่ว่าก็สิใกล้เคียง แต่ว่าสิบ่ท่อ เป็นฝังเพชร เรือนเงิน สีเงินเนาะ ใช่ละ แสงมันบัง ก็โอเคอยู่ดอก เรียบร้อยแล้ว สิแพ็คเก็บให้เขา สิเอาไปใส่ในถุงขยะดำไว้ เอา เอาออกมาจากซอง ไปบ่ใส่มันก็สิขูดก่อนไปใส่อีกล่ะนี่ก็ได้ ก็สิลงหนังหน้าเจ้าของ สุขภาพเนี่ย มันเป็นอย่างที่สำคัญเด้พี่น้อง สำคัญกว่าอย่างอื่น บ่กะพอๆ กัน สุขภาพกับเงิน บ่มีเงินก็บ่ได้รักษาสุขภาพ ถูกต้องบ่ แต่ถ้าสุขภาพบ่ดีก็บ่มีปัญญาหาเงิน มันก็เลยต้องควบคู่กันไป ห้าเรือนแล้วนี่ ยังอีกประมาณสามหรือสี่เรือนนี่แหละกำลังมา อยู่เฮือนนี่หก เป็น 10 สิเอาไปจั่งใดก่อน คิดเบิ่งก่อน สิเอาไปผ่านเบิดบ่ ตม. นั่น แต่มันบ่แม่นนั่น มันก็แบรนด์อยู่ค่ะ มันเป็นแบรนด์อยู่ แต่มันก็บ่ได้แบรนด์แบบระดับเศรษฐีเขาใส่ก็คือสิบ่มีปัญหาดอกติ อีกอย่างหนึ่งนาฬิกาซุมนี้มันเป็นอัตโนมัติ คันเฮาบ่เอาใส่ในแขน มันก็สิบ่เดิน ถ้าเฮาเริ่มใส่ในแขนปุ๊บ มันก็สิเดินเหมือนแม่น้อยใส่อยู่ตอนนี้ค่ะ เห็นบ่คะ พอแม่น้อยใส่ปุ๊บ มันเปิดการใส่ปั๊บ มันก็จะเดิน แล้วก็วางไว้ มันก็จะไปของมันโดยอัตโนมัติเลยจั่งซี้นะ เสร็จแล้วบาดก็สิลงหนังหน้า นี่เลยสิให้เบิ่ง นะคะ 3 เดือนแรกมาก่อนของผู้ชาย อันนี้ก็คือของให้ปอนตอบแทนบุญคุณเขาเนาะค่ะ ตอบแทนบุญคุณเขาด้วย จะได้แบบว่าอย่างน้อยก็มีความรู้สึกที่ดีเนาะ บาดนี้แม่น้อยก็สิลงนั่นนะ ก็ถอดแว่นแล้วไว้เห็นเงียงเลยแหละบาด ลงเอียงก็คือเอิ้นทองทอง หมากทอง ไปแล้วพี่น้อง ลงหนังหน้าก่อนจ้า ลงหนังหน้าเสร็จแล้ว เตรียมยาไว้กินก่อน ในนี่มีแต่น้ำมันตับปลากับยาซึมเศร้า ใส่ฮอร์โมนเข้าไปเม็ดหนึ่ง ใส่ยากันสั่นเม็ดหนึ่ง ยาแก้ ยานอนหลับบ่ใส่ เพราะว่ายังง่วง ยังนอนเองได้ ยาเก่ามันยังกุมอยู่ ยากันมือสั่นมันจะเป็นน้อยๆ เรียวๆ ขาวๆ แบบนี้ ถามว่ากินแล้วมันซ่อยได้บ่ เหมือนหมอบอกค่ะ กินแล้วอะ มันลดจำนวนลง แต่มันบ่หาย มันลดจำนวนครั้งลง แต่มันบ่หาย แต่ว่าขานี่บ่สั่น ขาข้างขวาบ่สั่น แต่ว่ามันกลายเป็นว่าเข่าสองข้างบ่ค่อยมีแฮงบัดนี้ ขาเซาสั่น แต่ว่าเข่าสองข้างบ่มีแฮง ก็รอพบหมอในวันที่ 1 อะค่ะ บทสรุปของการกินยาอีหยังจั่งซี้เนาะค่ะ ก็สิได้นำมาบอกพี่น้องให้ฟังอีกในเหตุการณ์ต่อไป เพราะว่าแม่น้อยเชื่อว่าคนที่อาการใกล้เคียงกับแม่น้อยก็มี คนที่กินยาแบบแม่น้อยก็มีเนาะ แต่เอฟเฟกต์ในการกิน และก็ผลที่ออกมาของการกินนี่จะบ่คือกันเนาะ ไปแล้วค่ะ บัดนี้หน้าเริ่มตึง กินยาก่อนค่ะ